ทำร่วมกันนะระหว่าง คณะกรรมการบูรณาการกู้ชีพฉุกเฉินและความปลอดภัยทางถนนของวุฒิสภากับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ภายใต้โครงการชื่อว่าโครงการอาสาตาจราจรนะครับ
ค่ะ
ก็ท่านผู้ฟัง พบเห็นการกระทำความผิดกฎหมายจราจรในเรื่องใดก็ตามนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการไม่หยุดรถให้คนข้ามทางม้าลายนะครับก็ส่งคลิป เข้าไปได้ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับหรือมาที่วุฒิสภาก็ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยระบุว่าโครงการอาสาตาจราจรนะครับ คลิปต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเราจะมีการ ประกวด ทุกเดือนนะครับคลิปที่ผ่านการประกวดก็จะมีเงินรางวัลตอบแทนให้ท่าน เล็กน้อยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำความดีร่วมกันแต่ที่สำคัญผมเรียนครับว่าทุกคลิปที่ส่งเข้ามาแล้วปรากฏหลักฐานชัดเจนว่ามีรถคันไหนหรือมีผู้ใดกระทำผิดกฎจราจรนะครับ
อืม ค่ะ
เราจะส่งต่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินคดีกับ ผู้ที่ ทำผิดตามที่ปรากฏในคลิปทุกรายนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเพื่อเป็นการ
อืม
ยกระดับการบังคับใช้กฎหมายแล้วก็เพื่อทำให้ สังคมไทยเป็นสังคม ที่มีความปลอดภัยในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนนะครับ
ค่ะ
ต้องมีความตระหนักรู้ในเรื่องของกฎจราจรนะครับว่า เมื่อเขามีการติดตั้งป้ายสัญญาณจราจรต่างๆแล้วบอกแล้วอีก50เมตรข้างหน้าจะมีทางม้าลายท่านจะขับรถในความเร็วปกติเหมือนเดิมไม่ได้อันนี้ก็ทุกท่านต้องเรียนรู้ใหม่นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
จะบอกว่าสองเลนซ้ายมีรถบังตาเรือไม่เห็นเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับแต่อีกเรื่องหนึ่งอยากเรียนครับว่าการขับรถบนท้องถนนทุกครั้งเนี่ยเราต้องฝึกวินัยจราจรใหม่ด้วยเช่นกันนะครับ
ค่ะชัดเจนค่ะ
คือการเคารพกฎจราจรนะครับระยะ50เมตรซึ่งถือว่าเป็นระยะที่มี ระยะเบรก ปลอดภัยได้นะครับ
ค่ะ
ท่านจะต้องชะลอความเร็วทุกครั้งไม่ว่าจะมี คนข้ามทางหรือไม่มีคนข้ามทางนั่นประการที่หนึ่งประการที่สองก็คือเราต้องฝึกคาดเหตุการณ์ว่าถ้ามีเหตุการณ์ที่ไม่คาดหมายเกิดขึ้น ท่านพร้อมที่จะต้องหยุดรถได้ด้วยความปลอดภัย
อืมค่ะ
นะครับ ถ้าเรายึดหลักสองหลักนี้ในการขับรถยนต์อยู่ตลอดเวลานะครับผมเรียนครับว่าอุบัติเหตุจะไม่เกิดขึ้น
ค่ะ
หรือถ้าเกิดขึ้นความรุนแรงก็จะลดลงนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เราส่วนใหญ่ยังขาดเรื่องการขับขี่โดย คาดการณ์ถึง อุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เนี่ยอยากจะเรียนขอความร่วมมือทุกท่านว่าเราลองปรับ นะครับวิธีขับรถของเราใหม่นะครับ
อืม ค่ะ
พยายามการเหตุการณ์ที่ว่าสิ่งที่ไม่คาดคิดมันอาจจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้น เพิ่มความระมัดระวังขึ้น สังเกตเครื่องหมายสัญญาณจราจรที่ติดตั้งอยู่บนท้องถนนหรือสองข้างทาง
ค่ะ
และ บ่งบอกว่าทางข้างหน้า มีลักษณะทางเป็นอย่างไรนะครับโดยกฎจราจรท่านจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับถ้าเรารู้เรื่องเหล่านี้
อืม ค่ะ ค่ะ
เชื่อว่าการเดินทางร่วมกันทุกคนจะมีความสุขแล้วก็ เราจะไปถึงปลายทางด้วยความปลอดภัยร่วมกันทุกท่านครับ
ค่ะ